สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามชั่วโมงข่าว 12 นาฬิกากันนะคะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ นอกจากการเฉลิมฉลองนะคะในย่านเยาวราชแล้วค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมเองนะคะ ก็ยังมีประเพณีแห่ธูปมงคลฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นของชาวชุมชนตลาดเก่าบางหลวง ซึ่งเป็นประเพณีจีนโบราณที่สืบทอดต่อกันมากว่า 100 ปีแล้วค่ะ จะสนใจอย่างไรนะคะ ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ รายงานคุณแสงดาวนินจินดาค่ะ
อักษรภาษาจีนที่มีความหมายเป็นมงคลจำนวน 4 คำ คือมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืน และโชคดีมีสุข ถูกสลักลงบนธงประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน ในชุมชนตลาดเก่าบางหลวง รศ. 122 อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นของมงคลที่ใช้ร่วมขบวนแห่ธงฉลองตรุษจีนประจำปี 2557 ตามความเชื่อของชาวจีนว่า หากนำของมงคลและคำมงคลมาร่วมในขบวนแห่ จะเป็นการอวยพรให้ครอบครัวมีแต่ความเป็นสิริมงคล เช่นเดียวกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าที่ชาวจีนเคารพนับถือ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ต้องมีอยู่ในขบวน เนื่องจากชาวจีนเชื่อว่า หากขอพรกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้ว จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง ความร่ำรวย มีความสุขความเจริญแก่ผู้บูชาตลอดทั้งปี
มีดอกไม้มงคล ประทัดมงคล แล้วก็ไฉเสงเอี้ยเนี่ยเป็นเจ้าที่ที่เขาจะให้โชคให้ลาภแล้วก็มีธงเนี่ยเขาจะมีคำพูดภาษาจีนทุกคำเป็นมงคลทั้งหมดนะก็1ดอกไม้มงคลนะ2ประทัดมงคลนะธูปมงคลไฉเสงเอี้ยมงคลแล้วก็ธงมงคล แล้วก็ไอ้นี่ไอ้หล่อโก้มงคลต้องมีเสียงหล่อโก้เนี่ยกุดจีนเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาจะเหยียบให้พื้นดินเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข
และบริเวณด้านหลังดิฉันนี้นะคะ ก็คือขบวนแห่ฉลองตรุษจีนของชาวชุมชนตลาดเก่าบางหลวงค่ะ ซึ่งภายในขบวนนะคะ ก็จะมีการแห่ธงที่มีคำเป็นสิริมงคล 4 คำนะคะ มาร่วมเดินขบวนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการรวบรวมเอาลูกหลานในชุมชนมาร่วมกันแต่งชุดกี่เพ้านะคะ เพื่อเป็นผู้เชิญธงและเดินรอบตลาดเก่าบางหลวงนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ ส่วนองค์ประกอบสำคัญที่จะต้องมีในขบวนแห่ยังประกอบด้วยของมงคลต่างๆ ขบวนสิงโต ดนตรีจีนหรือหล่อโก้พร้อมกับจะต้องนำส้มซึ่งเป็นผลไม้มงคลเข้าอวยพรแก่เจ้าของบ้านที่ขบวนแห่ผ่านอีกด้วย ส่วนความสำคัญของการจัดประเพณีแห่ธงฉลองตรุษจีน ประธานโครงการบูรณาการศิลปวัฒนธรรม
ก็
3 ชาติพันธุ์สู่ทายาทรุ่นที่ 2 อธิบายว่า
รูปแบบก็เรายังคงจำกัดแต่ยังมีการเล่นเช่นอาจจะมีการ
ชุมชนบางหลวงส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนทำให้ประเพณีแห่ธงฉลองเทศกาลตรุษจีนของชุมชน เป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ เพื่อต้องการให้เยาวชนได้รับรู้ถึงความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมชุมชน และอนุรักษ์ดนตรีจีนโบราณให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ประเพณีที่เห็นนี้เราเรียกว่าประเพณีแห่ธงอวยพรฉลองตรุษจีนของชุมชนบางหลวงนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนานแล้วเกือบ100 ปีแล้วในขบวนก็จะมีดนตรีจีนโบราณซึ่งเป็นโน้ตจีนโบราณอายุเป็นพันปีสมัยก่อนชุมชนไทยบางหลวงเนี่ยเป็นชนชาวจีนที่อพยพมาตั้งรกรากที่นี่เอาดนตรีจีนเนี่ยมาเชื่อมเป็นเครื่องมือในการที่จะดนตรีจีนมาแห่แล้วก็มีขบวนธงอวยพร เพื่อรักษาอนุรักษ์ดนตรีจีนตัวนี้ให้อยู่มาจนถึงวันนี้
นอกจากชาวชุมชนตลาดเก่าบางหลวงจะได้ร่วมกันใส่ชุดกี่เพ้าหรือเสื้อผ้าสีแดงตามความเชื่อว่าเป็นสิริมงคล เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนแล้ว การจัดประเพณีแห่ธงฉลองตรุษจีนในทุกๆปียังหวังให้ชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนคงความเป็นเอกลักษณ์ที่มีวัฒนธรรมจีนโบราณให้อยู่คู่ชุมชนต่อไป เอกลินศรีโยพีถ่ายภาพแสงดาวนิจินดา TNN24 รายงาน
ค่ะและทั้งหมดก็คือชั่วโมงข่าว 12 นาฬิกานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ